ขอบคุณที่ติดตามผลงานแล้วก็ เคยได้ยินแต่เสียงแล้วก็อาจจะไม่เคยได้มาเจอกันทางไลฟ์นะคะ
เที่ยงคืน
เถิงเนาะ
วันนี้มีงานอยู่สมุทรปราการ
คือสิเฝ้า
ออกจากนี้ไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ประมาณหาทุ่มน้องนางเอกเขาสิออก
เปลี่ยนไม่ให้ออกเดิมก่อน
ติดตามมานานแล้ว กินเขาไปน้ำอาจจะบ่ได้ตอบทุกๆคำถามเด้อพี่น้อง
กระเป๋าอะไรสัก กระเป๋ากล่อง
อ๋อพี่มาม่าเนี่ย
บัวเขาไปหาแฟน
อืมเห็นบอก
เข้าไปค้นหา
อย่ามาไปตีวันเลดเด้อ
เมียน
เก่งจ้ะ แต่ว่ามันหาว่ากระเทยผมยาวหัวใจหัวกระเทยแต่
มา ป้าหัวตั้งแต่ของขวัญนี่ล่ะ
แกไปอีกไปบอกแม่
นะ
บัวเลย
ตอบช่วยกันเด้อทุกคน ตอบไม่ทันนะเนี่ย
ทำมา
ผู้ใดหูจักที่ว่าประวัติข่อยก็ตอบให้แน่เด้อ อยากเจอตัวจริงมาเจอกันค่ะ มาเจอกันมาเจอกัน
แม่ไงบอก
ที่บอกไปงานแล้ว ตั้งแต่สี่โมงเย็นห้าโมงเย็นแบบ มาค่อยเนี่ยหอนงานอยู่ มั้ง
ป้า
แล้วก็ เอ่อ คุณยาย ส่งคุณยายวันสุดท้ายวันที่สามกุมภานะคะ พี่แอนจะได้กลับก็นู่นแหละวันที่หนึ่ง พรุ่งนี้ไปตาก มือฮื้อไปอ่ะเพชรบูรณ์แล้วก็ไปสาแก้วแล้วจังค่อยจะได้กลับอีสานวันวันที่หนึ่งร้อยเอ็ดบ่ต้องถามว่าไม่ได้ไปงานศพเหรอคะ นี่อยากไปค่ะแต่ไปไม่ได้ อยากคิดแทนเด้อ แต่ว่าการคิดแทนมันก็ดีเด้แต่ว่ามันก็มีเส้นบางๆกันอยู่ นี่ถึงงานแล้ว พี่บอยทักมาทำอะไรอยู่ เสียใจขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณทุกคนที่ ส่งข้อความให้กำลังใจแล้วก็ฝากกันช่วยทำบุญแล้วก็ส่งขอบคุณพวงหรีดทุกๆพวงด้วยนะคะบางคำถามต้องพูดต้องต้องต้องดักไว้เพราะว่าบางทีอ่ะถามมาแบบไม่น่าถาม ใช่ไหม พิมพ์มาแบบไม่น่าพิมพ์ ไม่น่ารัก ไม่น่ารักเลย อืม เนี่ยเมื่อไหร่จะมีน้อง เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นละค่ะ คุณยาย ไม่ ไม่เจ็บปวดแล้ว สงสาร ถ้าทุกคนได้ติดตามคลิปก็จะแบบเสียงคุณยายหายใจมันมันติดขัดอยู่ตลอดแล้วก็แบบมีเสียงหายใจที่มันไม่ ไม่ปกติเหมือนเราซึ่งเราก็ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะแบบ ทำยังไงเนาะทำงานไปก็ห่วงก็พะวงไปนะเพราะว่าเราก็ส่งข่าวกันตลอดรู้ตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
นี่ใครเข้ามา
ไม่มี มันเป็นอย่างนั้นแหละ
แม่สอดค่ะพรุ่งนี้แม่สอด มันก็มีเครื่องลงที่แม่สอดเลย <coughs> มีคอนเสิร์ตค่ะ สบายดีพี่น้องฟังเล่า ขอบคุณจ้า ถ้าหนูลาได้อะโดยที่ไม่ต้องไปทำงานอ่ะหนูลาไปแล้ว ลาไปเฝ้ายายเลย ตั้งแต่รู้ว่าท่านป่วยหรือว่าแบบไม่สบายแล้วเขากับบ่รับงานเลยเขายกเลิกงานทุกงานจังสีเขาบ่ไปจังสีบอก มันก็เป็นไปไม่ได้เนาะทุกคน มูเจ้ากับจินตนาการแน่
ยังไม่ตอบพี่